ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะคะ ช่วงนี้ก็ยังเหลือกับทางด้านคุณนิพนธ์กันอยู่นะคะ ระหว่างที่รอสายตอนนี้ตลาดหุ้นไทยก็ยังบวกมาถึงจะเล็กน้อยก็ตามนะคะ 0.18 จุดค่ะ ด้วยมูลค่าการซื้อขายตอนนี้นะคะ 29,000 กว่าล้านบาทนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ายังมีหุ้น Big Cap อยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ AOT ปตท. ตัวท็อปนะคะ ก็ยังบวกขึ้นมาได้อยู่นะคะ อย่างตัวของ AOT ตอนนี้ก็ราคาอยู่ที่ 53 บาท 25 สตางค์นะคะ บวกมา 75 สตางค์ ส่วนปตท.ก็บวกมาเช่นเดียวกันนะคะ บวกมา 2 บาทค่ะ 382 บาทนั่นเองนะคะ ส่วนหุ้นท็อปตอนนี้ก็บวกมาเช่นเดียวกันนะคะ1บาท 75 สตางค์ค่ะ ตอนนี้สายพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันกับทางด้านคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์ค่ะ กรรมการผู้จัดการนะคะ สถาบัน QIQP จากบริษัททรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะพี่นิพนธ์คะ
สวัสดีครับคุณนุ้ยครับ
ค่ะวันนี้ก็มีหุ้น Big Cap ก็ยังประคองตลาดได้อยู่นะคะพี่นิพนธ์
ใช้น้ำมันนะที่ผมบอกว่าขึ้นเนี่ยที่ขึ้นอาจจะเป็นน้ำมันขึ้นนะครับ
ค่ะ
แต่แบงค์ขึ้นแล้วมันก็จะลงนะอันนี้ผมเคยพูดกับคุณม่อนไว้เมื่อ น่าจะเป็นเมื่อสัปดาห์ก่อนนะฮะว่าถ้าหุ้นลงก็จะซื้อหุ้นอะไรนะฮะ
ก็มาจริงๆค่ะ
ที่ผมบอกว่า ต้องซื้อหุ้นน้ำมันแต่คนก็จะไม่กล้าซื้อเพราะว่ามันขึ้นมาแล้วนะฮะ
ค่ะ
คนก็จะไปซื้อ SCB เพราะเห็นมันลงอยู่ปรากฏว่ามันลงต่อนะฮะ
ค่ะ
คนก็อยากไปซื้อหุ้นนะครับ KCE เพราะเห็นมันลงมาเยอะนะฮะ
อ๋อใช่ค่ะ
มันก็จะลงต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพราะตลาดหุ้นแบบนี้มันค่อนข้างที่จะยากนะฮะ ครับพอหลังจากนั้นพอมันผ่านมาก็จะเห็นนะครับว่ามันก็เป็นตามที่ผมพูดถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ว่าหุ้นที่มันประคองเซ็ตอยู่มันเป็นหุ้นน้ำมันนะฮะ ฝั่งน้ำมันเนี่ยมันจะเป็นฝั่งพลังงานฝั่งน้ำมันมันประคองอยู่นะ
ค่ะ
ส่วนฝั่งที่มันเป็นฝั่งของ หรือว่า domestic play ที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจนะมันลงนะฮะผมเชื่อว่าฝรั่งเนี่ยขายหุ้นธนาคารอยู่นะฮะ แต่เลือกที่จะถือหุ้นทางฝั่งน้ำมันอยู่นะฮะ
อ๋อขายธนาคาร
น่าจะเป็นแบบนั้นใช่นะฮะแล้วก็ที่เราเคยบอกว่า AOT
ค่ะ
ถ้าไม่มีอะไรช่วย AOT มันจะขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ เคยคุยกับคุณม่อนเรื่องของการประคองตลาดนะฮะเป็นเทปตอนกลางวันนะฮะจำไม่ได้วันอังคาร
ค่ะ
ก็จะเป็นวันอังคารที่พูดถึงว่าประคองตลาดไว้ทำไมนะฮะ แล้วจะหุ้นอะไรประคองนะฮะเราไปฟังเทปนั้นดูนะครับ มันมาแนวนี้นะฮะเพราะมันออกแนวอื่นนอกจากที่ผมพูดเนี่ยไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ตราบใดถ้าคุณยังเป็นประเทศที่ยังอยู่นะฮะที่ใช้ตลาดทุนเป็นตัวระดมทุนเป็นตัวสร้าง GDP ของประเทศอยู่นะครับ คุณต้องเป็นแนวที่ผมพูดเนี่ยคุณเป็นแนวอื่นไม่ได้ AOT จะขึ้นไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้ก็ขึ้นไปได้ จนถ้า OT ขึ้นไม่ไหวแล้ว ปัจจัยพื้นฐานของหุ้นขนาดใหญ่อย่างธนาคารไม่กลับมานะฮะไปถึงว่า NPL ไม่ลดลงการปล่อยสินเชื่อไม่เติบโตขึ้นในทำนองนี้นะครับ
อืม
สุดท้ายมันก็จะทิ้งดิ่งลงทั้งตลาดเลยนะ
อืม
เขาเรียกว่าประคองหรือใช้คำว่าฝืนโอเคไหม
โอเคค่ะ
ฝืนไว้นะ
ฝืน <chuckles>
ฝืนไว้เพราะว่ามีคนอยู่ในอุตสาหกรรมเยอะกองทุนรวมโบรกเกอร์นะฮะ
ค่ะ
นักลงทุนที่อาศัยการลงทุนอาศัยยิวนะมีคนอยู่ในตลาดหุ้นเกี่ยวข้องเป็นล้านคนนะ
อืม ค่ะ
ที่ผมบอกว่า เขาไม่ยอมหรอกจนกว่ามันจะพังต่อหน้าต่อตา เขาก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะ
โอ้
ไอ้ที่ว่าที่ได้มาจาก 8-9 ปีที่แล้วอะเล่นไปเล่นมาช่วงนี้เดี๋ยวหมดนะ
อื้อฮือ
แต่ถ้าลงทุนก็ยังพอได้อยู่นะครับเราก็ต้องบอกนะครับว่าหุ้นแบบโรงไฟฟ้าโรงพยาบาลเนี่ยให้ตลาดลงไปอีก300จุดมันก็ไม่ลง คำว่าไม่ลงไม่ถึงว่าไม่ได้ลงทำให้เราเสียหายผมยกตัวอย่าง BCPG ถ้าลงก็ลงที่2.50 บาท
ค่ะ
มันไม่ได้ลงไป5บาท3บาทเนี่ย แต่ KCE มันลงไปได้ นึกออกไหมครับ
อืมต่างกันนะ
มันต่างกันนะ
อืม
บ้านปูที่บอกว่าหนึ่งก็ค่อยๆขึ้นมามันก็ค่อยๆขึ้นนะ
บ้านปูตอนนี้ก็ราคานิ่งแล้วนะคะ
ก็ยังลงอยู่ก็รอ17 บาทนะไม่รู้อีกเมื่อไหร่จะถึงนะ
รอ17อืม
เป็นเล่นแล้วมันเหมือนกับไม่ได้อะไรอะนึกออกไหม ต้องผ่านไปสัก3 เดือนแล้วถ้าเราซื้อหุ้นถูกตัวเนี่ยมันถึงจะตอบคำถามอย่างตัวอย่างยกตัวอย่างว่าใครซื้อแจ๊สมาพร้อมกับเรานะฮะ
ค่ะ
คุณไม่ต้องคาดหวังระยะสั้นหรอกนะฮะ คุณมองไปเลยอีกเดือน2 เดือนเลยนะฮะถ้าคุณซื้อแล้วมันถูกต้องจาก7.50 บาท 7.55 บาทเนี่ยถ้าถูกต้องคุณจะได้ 10% 20% เนี่ยมันเป็นเวลาอีกเป็นเดือนนะ
โอ้โฮ
แต่ถ้าผิดเนี่ยมันก็จะลงมาที่ต้นทุนเดิมที่คุณซื้อนั่นแหละนะแสดงว่ามันผิดนะ
ต้อง
แต่ก็ไม่เสียหายนะฮะเพราะฉะนั้นการลงทุนตอนนี้ซื้อหุ้นที่ต่ำนะฮะ แล้วก็ถือไปนะฮะมีโอกาสได้นะครับ
ค่ะ
อย่างที่เราแนะนำหุ้นโรงไฟฟ้ากี่เดือนแล้วครับ ก็จะได้ถูกไหมครับ
ค่ะ
นานมากนะฮะหุ้นโรงพยาบาลแนะนำมานานเนี่ย
ใช่ได้ยินพี่นิพนธ์พูดมาเรื่อยๆใช่ค่ะ
นานแล้วใช่ไหมครับ แนะนำมานานแล้วผมจำได้ผมแนะนำให้ CSG มาเนี่ยถึง
ค่ะ
2.38 บาทเนี่ยนะฮะแล้วมันก็ลงไป2.22 บาทผมก็ยืนยัน2.38 บาทนี่มันเพิ่งขึ้นมานิดเดียวเนี่ย
ตอนนี้2 บาท 66
ถ้าจำไม่ผิดผมแนะนำมาประมาณเกือบ3 เดือนแล้ว
ค่ะ อื้อฮือ
นะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้น ดูเรื่องความเสี่ยงนะฮะความเสี่ยงไม่ถึงว่าเล่นหุ้นแล้วจะให้ขาดทุนนะฮะหรือซื้อหุ้นเพื่อการลงทุนก็ซื้อหุ้นที่จังหวะดีๆแต่เรามีความจำเป็นต้องใช้เงินนะฮะต้องขายหุ้น
อืม
ถ้าหุ้นที่เราขายมันกำไรเงินเรามันก็ไม่ลดลงถูกไหมครับแต่ถ้าเราต้องใช้เงินแล้วหุ้นที่เราถืออยู่มันลงเนี่ยอันนี้มันจะขาดทุนนะฮะ
ค่ะ อือฮึ
แล้วมันจะเสียหายว่างั้นดีกว่าเนี่ย
โอ้โฮ
เพราะตอนนี้เงินมันหายากนะ ต้องบอกว่าเงินในตลาดหุ้นตอนนี้หาง่ายกว่าการทำมาหากินนอกบ้านนะ
ค่ะ
นะครับการไปค้าขายอะไรตัวนี้ยากหมดนะฮะหุ้นเนี่ยยังถือว่ายังง่ายอยู่นะครับหรือการเล่นทองคำอันนี้ก็ยังง่ายอยู่นะครับ
โอ้ ยังได้อยู่
ง่ายอยู่แต่การเล่น
อืม
ตัว TFEX ตอนนี้ก็ยาก
อืม
เพราะมันไม่ไปไหนเลยมันอยู่ที่เดิมเห็นไหม
ค่ะพี่ แล้ว
มันก็เป็นไปตามแบบนี้แหละ
แล้วสัปดาห์หน้าล่ะคะที่เขาจะมีการประกาศผลประกอบการออกมา พี่นิพนธ์มองตลาดยังไง
ก็มันสำคัญว่าหลังจากการประกาศผลการประกอบการแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ฝรั่งจะขายหุ้นไหม
อืม
ถูกไหมครับ เพราะเดือนสิงหาเป็นเดือนที่เขาปรับพอร์ตอยู่แล้วนะครับ ถ้าเขาไม่ขายนะฮะมันก็จะไม่ลงแต่ถ้าเขาขายมันก็จะยุบลงไปอยู่ที่ว่าเขาขายมากหรือขายน้อยนะฮะ
ค่ะ
แต่จนถึงตอนนี้เขาก็ยัง long future อยู่150,000สัญญานะฮะแล้วก็มีหุ้นอยู่ประมาณสักแสนล้านนะฮะแสนล้านนี่เขาเข้ามาตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะครับปีที่แล้วเข้ามาปีละ
ค่ะ
เขาก็จะไม่มีทีท่าว่าเขาจะออกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหุ้นมันจะลงแรงๆเนี่ยตอนนี้ผมว่าเหมือนว่าต่างชาติยังไม่ขายนะฮะ
อืม
แต่ผมก็ประเมินว่ากองทุนรวมเนี่ยตังหมดแล้วเหมือนกันนะฮะ ถ้าสองคนขายแรงๆพร้อมกันนะฮะ มันก็จะเหมือนแบบเดิมอีกพอลงไปนะครับ 1,500 1,170นะทุกคนกลัวมันเป็น trend line นะฮะ
ค่ะ
ที่เขาชอบถามว่าอันนี้มันเป็นหัว triple top หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะ
อื ม
เขาก็ลากกันเนี่ยไอ้ triple top เนี่ยถ้าหลุดหนึ่งทำไม1570เนี่ยมาจากไหนนะฮะ
อือฮึ
คือถ้าหลุดก็ลงไป 1,450 อ่ะเขาเรียก
ค่ะ
triple top นะฮะ เขาว่ากันว่าเป็น triple top นะฮะ
Triple Top อืม
มันใช่ไม่ใช่ไม่ทราบหรอกครับแต่มันเกิดถ้ามันหลุด1,570เนี่ยมันก็จะเกิดความเชื่อกลุ่มหนึ่งว่านี่คือ triple top ถูกไหมฮะ
อ๋อค่ะ
นะครับอย่างถ้าผมมองอะไรผมมองว่าขึ้นนะไม่มีทางหรอกตลาดหุ้นไทยนะครับขึ้นไปก็ขาย นะครับถ้าจะขึ้นก็ต้องมีเงินจากต่างชาติก็มาซื้อเป็นแสนล้านซึ่งเราก็เห็นใช่ไหมครับ
อืม
เราก็ยังไม่เห็นนะครับผมให้กองทุนรวมซื้อไปด้วยนะครับอีก50,000
ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีเงินเข้ามา
ล้านนะอย่างมากก็
ค่ะ
1,600 1,610 ขึ้นไม่ได้นะฮะคือมันต้องเงินเข้ามาซื้อซื้อซื้อถ้าฝรั่งเข้ามาตอนนี้กองทุนก็ขายนะฮะ
อืม อ๋อ
แต่ย่อยก็ขายฝรั่งเรามาซื้อ200,000 ล้านเนี่ยก็ไม่ขึ้นนะ เพราะว่ากองทุนรอขายอยู่
โอ้โฮ
คือหุ้นจะขึ้นน่ะมันต้องวิเคราะห์ว่าหุ้นใหญ่ขึ้นนะฮะ
อืม
ไม่ใช่วิเคราะห์ว่าหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กจะขึ้นแล้วเซ็ตจะขึ้นน่ะมันเป็นไปไม่ได้คือต้องวิเคราะห์ว่า น้ำมันต้องขึ้นแบงก์ต้องขึ้นสื่อสารต้องขึ้นนะครับ
ค่ะ
ตัวของค้าปลีกค้าส่งนะครับ commerce ต้องขึ้นนะครับ วัสดุก่อสร้าง5กลุ่มเนี่ยต้องขึ้นพร้อมกันทั้งหมดนะฮะซึ่งจะวิเคราะห์ว่าหุ้นขึ้นได้นะฮะ แต่นี่สลับกันขึ้นสลับกันลงถ้าเราไปดูเราจะเห็นเลยนะครับขณะเนี้ย ตัวของกลุ่มสื่อสารเป็น sideway อยู่ในกรอบล่างนะฮะ
กลุ่มสื่อสาร
ยังไม่มีหมายกำหนดการที่จะเบรกขึ้นไปข้างบนนะฮะแต่เป็นหุ้นที่ปลอดภัยนะฮะรู้ bottom นะฮะ น้ำมันก็ ขึ้นมานะครับสมมติทำหนึ่งกำลังทำสองอยู่ก็จะทำสามหรือเปล่านะฮะก็เป็นกลุ่มที่ยังเป็นก้ำกึ่งอยู่ในขาขึ้นแต่แบงก์เป็นขาลง
ค่ะ อืม น้ำมันขาขึ้นแต่แบงก์ขาลงนะคะ
แบงค์นะครับผมดูกลุ่มแบงค์นะครับผมไม่ได้บอกว่า
อะฮะ
K-Bank นะ K-Bank มันเป็นขาขึ้นอยู่แล้ว SCB มันเป็นขาลง
ค่ะ ค่ะ
KTB มันเป็นขาลงถูกไหมฮะ
อืม
แต่กลุ่มแบงค์เนี่ยมันเป็นขาลงอยู่
กลุ่มแบงก์ขาลงค่ะ
นะครับ ส่วนตัวของ commerce ก็อยู่ที่สูงนะครับ กลุ่มวัสดุก่อสร้างก็คือปูนใหญ่เนี่ยก็เป็นขาลงนะฮะ
อื้อฮือ
ก็เป็นแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้บอกเลยว่ามันจะขึ้นพร้อมกันได้ถูกไหมครับ
ค่ะ ก็
มันเป็นตัวขึ้นอีกตัวลงสลับไปสลับมานะครับเพราะว่าเงินมันไม่พอไง กลับมาที่เก่าประเด็นก็คือเงินไม่พอจะขึ้นได้ไง
<chuckles> ต้องรอเงินอย่างเดียวเลยนะคะตลาดถึงจะไปไหน
เพราะเขาไม่มาไงเขาจะมาตอนไหนฮะ เงินแข็งนี่เขาไม่มาเขาจะมาตอนที่เงินมันอ่อน
เราก็จะเห็นภาพตลาดแบบนี้ไปเรื่อยๆเหรอคะพี่นิพนธ์จนกว่าจะมีเงินเข้ามาถูกไหมคะ
หมายถึงว่าโอกาสที่มันจะขึ้นไปแรงๆเนี่ยมันไม่มี
อ๋อ
นะฮะแต่โอกาสที่มันจะลงข้างล่างเนี่ยเพราะกองทุนขายเพราะต่างชาติขายถ้ามีปัจจัยนะมี
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะลงอ่ะเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แต่มันมีมากกว่า
อื
ซึ่งเราก็ต้องดูว่าถ้าเขาขายเขาจะขายหุ้นอะไร
ม
นะ
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นถ้าราคาน้ำมันที่ผมพูดบ่อยถ้ามันไม่หลุด40เหรียญลงไปอ่ะ โอกาสที่ panic และตลาดจะลงไปเยอะๆมันก็จะไม่มี
อืม
ที่ราคาน้ำมันมันอยู่ข้างบนยิ่งถ้าราคาน้ำมันยิ่งอยู่50เหรียญนี้ด้วยนะ ไม่ลงหรอกนะยังไม่ลงนะแต่ที่มันลงอ่ะมันลงไปหลายตัว
ค่ะ
อันนี้ผมพูดบ่อยๆนะครับ
อา
รอบนี้ก็เจอ KCE ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก็เจอ KTC ไหม K เหมือนกันเนี่ย KTC ไหม
เคเหมือนกัน <chuckles>
แล้ว KKC ไหมอะไรเงี้ยนะฮะ
<chuckles>
คือมันเริ่มเป็นขาลงแล้วเนี่ยก็ มันก็คือลงนะ
อืม
ครับ
ค่ะแล้วพี่นิพนธ์มองกรอบสัปดาห์หน้าเท่าไหร่อะคะของเซ็ต
ผมก็บวกลบจากตรงนี้10จุดนะฮะ
อืม
บวกลบจากตรงนี้10จุด
บวกลบจากตรงนี้10จุดนะคะ
ครับ
26บวกลบ10จุดอ๋อ
ครับก็ให้ดูที่1570ถ้ามันหลุดพร้อมด้วยวอลุ่ม 5-6 หมื่นล้านเนี่ย
ค่ะ
แสดงว่ามันจะลงแล้วนะ
อืม
แต่ถ้าไม่หลุด1570มันก็จะไม่ลงนะ
อืม
ถ้ามันลงมันก็จะต้องตามที่ผมบอกนะฮะ
ค่ะ
คือมันลงทุกกลุ่มเลยนะฮะ
อืม
คือถ้ามันขึ้นมันก็ต้องขึ้นทุกกลุ่ม นะครับ
<chuckles> ได้แล้ว
คือกลุ่มใหญ่ๆเนี่ยมันจะต้องขึ้นทั้งหมดนะฮะหรืออย่างน้อย3กลุ่มนะฮะมันก็จะต้องขึ้นด้วยกันนะ แต่ถ้ามัน hedging กันอยู่แบบนี้ไอ้กลุ่มขึ้นไอ้กลุ่มลงแบบนี้นะมันไม่จบหรอกนะ
ค่ะ
มันก็จะเป็นอยู่แบบนี้แหละนะซึ่งเราก็ต้องคาดการณ์ตามปัจจุบันไปก่อนว่า
อืม
เปลี่ยนกลุ่มแล้วนะตอนนี้ตัวที่จะขึ้นเนี่ยนะก็เป็นกลุ่มน้ำมัน
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นรายตัวที่จะขึ้นนะ AOT ยังขึ้นต่อนะครับส่วนกลุ่มธนาคารเนี่ยอย่างมากก็
อืม
rebound แล้วก็ลงต่อนะอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูตามที่มันเกิดขึ้นในที่ผ่านมานะฮะ
ค่ะ
เพราะถ้าเรายิ่งไปคาดการณ์เนี่ยมันจะยิ่งทำให้เราผิดพลาดนะ
อืม
แต่เรารู้ว่าถ้ามันหลุด1570เนี่ยเราควรทำยังไงถ้าหลุด 1558เราควรทำยังไง
ค่ะ อ๋อ
ถ้าหลุด1528เราควรทำยังไง
อืมเตรียมตัวแบบนั้นดีกว่านะคะ
ถูกต้องใช่เราต้องเตรียมตัวถ้าขึ้นไปไม่มีปัญหาแล้วสำหรับสีทุนแต่ผมก็บอกเลยนะครับสมมุติจะขึ้นไป
อา <chuckles>
1,600 1,700เนี่ยหุ้นเล็กๆที่ติดกันอยู่ไม่รอดนะยังติดอยู่เหมือนเดิมนะ
อื้อฮือ
เอาว่าตัดใจขาดทุนไปแล้วดีกว่านะครับทุนที่ไม่มีพื้นฐานนะครับ
ค่ะ
ตัดใจเลยแต่หุ้นที่ขึ้นมาแล้วนานๆนะยังไม่ลงอันนี้ก็เตรียมตัวเลยเหมือนกันนะครับ ว่าไม่รู้ท่านจะลงเมื่อไหร่เหมือนกันนะฮะ
อ๋อ
ก็อยู่กับหุ้นของรัฐไว้ปลอดภัยนะฮะ
อือฮึ
ที่พูดมาตอนนี้ทั้งหมดนะครับ AOT นะครับหรือกลุ่มน้ำมันที่พูดกันเนี่ยนะครับ
AOT
หุ้นของรัฐหมดเลยนะฮะ
ค่ะอยู่กับ
เพราะมันเป็นการลงทุนภาครัฐการใช้จ่ายภาครัฐ
ปลอดภัยสุดแล้วค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นหุ้นของภาครัฐนะที่ขึ้นอยู่เพราะภาคเอกชนเนี่ยไม่มีการลงทุน โรงไฟฟ้าทุกโรงนี่ก็ต้องถือว่าเป็นหุ้นภาครัฐนะ
ค่ะ
เพราะว่าทุกคนขายไฟให้รัฐนะ
อืม อืม ได้ค่ะพี่พลแล้วตัวของซีรีส์ยูล่ะคะตอนนี้997.3
ไม่มีอะไรถ้าไม่หลุด995ก็ลงไปลองนะฮะ ไม่ทะลุพันก็ short ไปนะฮะ เล่นตามภาพที่เกิดอยู่ตอนนี้นะครับอย่าไปคาดการณ์นะฮะ
ค่ะ
ไม่ต้องมโนเลยว่าเป็น3หัว4หัวนะครับไม่ต้องมโนทั้งสิ้น
ไม่ต้องมโน
หลุด995ค่อย short นะฮะ นะครับหลุด 986.5 follow short ได้นะ
ค่ะ
ตอนนั้นเห็นภาพชัดเลยนะครับส่วนทองคำลุ้นคืนนี้นะฮะ
ลุ้นคืนนี้
ลุ้นคืนนี้ก็อาจจะขึ้นไปที่นะครับ1280 1290อะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่ขึ้นก็ดูแล้วกันถ้าไม่ขึ้นก็ปกติผิดปกติถ้าไม่ขึ้นก็
อืม
ดูว่าถ้าหลุด 1,257 นะครับก็โอเค take profit นะครับที่ลองมานะครับ
อือฮึ ค่ะ
ตั้งแต่ 1,214 นะครับ 1,243 ก็ไม่มีใครขาดทุนนะก็ต้องล็อก profit เอาไปก่อนนะครับ พอวันนี้มันควรขึ้นนะครับ
อืม
ไม่ขึ้นก็แสดงว่าเลิกก็ยืดเยื้อนะฮะยืดเยื้อก็ต้องมาเทรดวันละ10จุด10เหรียญนะฮะ10เหรียญนี่ไม่ถึง100
ได้
บาทนะฮะได้เยอะนะ ครับก็ลองมาดูกรอบเทรดนะครับ
อืม ค่ะ
1,560 long 1,570 short <laughs> อะไรทำนองเนี้ยนะครับ
อืม <chuckles>
เล่นเป็น sideway ละ
เล่น sideway
นะฮะ ก็จะ sideway พอสมควรแต่ก็จะมีขึ้นอีกครั้งหนึ่งอันนี้จะทอดเวลาไปนานเลยนะ
ค่ะพี่
ครับคงไม่ใช่ช่วงแถวๆนี้นะ
อืม ได้ค่ะพี่นิพนธ์ค่ะก็ครบถ้วนขอบคุณมากๆนะคะพี่นิพนธ์
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะก็ขอบคุณด้วยนะคะสำหรับคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์ค่ะกรรมการผู้จัดการนะคะสถาบัน QIQP จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนนั่นเองค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะแต่ว่าพี่ๆอย่าเพิ่งไปไหนนะช่วงหน้ายังมีของคุณธวัชชัยแล้วก็คุณกรภัทรอยู่นะคะพักสักครู่ค่ะ